สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ วันนี้เรามาเรียน รู้ในเรื่องของ สระเอ สระโอ สระแอ สระไอไม้ม้วน และก็สระไอไม้มลายนะครับ เป็นการทบทวนสระต่างๆ การทบทวนสระนะครับนักเรียน เรามาทบทวนสระที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ ว่าเราสามารถที่จะอ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้องหรือไม่ นะครับนักเรียนเราอ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้องหรือไม่ ดูคำแรกนะครับนักเรียนคำแรกนะลูกนะคำแรกนะครับนักเรียนฟอเอเฟ นอเอเน ดูที่สระโอครับนักเรียนสระโอนะครับพยัญชนะใดที่ประสมด้วยสระโอจะออกเสียงโอ นะครับ ตอโอโต จอโอโจ อ่านตามครูนะครับนักเรียนอ่านเป็นคำเลยนะครับโต โจ เก่งมากครับต่อไปเราดูที่สระแอ นะครับสระแอ อแอแอ ปอแอแป อ่านเป็นคำเลยนะครับ แอ แป อีกครั้งนะครับ แอ แป นะครับต่อไปสระไอไม้ม้วนครับนักเรียน สระไอไม้ม้วนสะกดได้บอไอใบ บอไอใบ นอไอใน นอไอใน อ่านเป็นคำครับนักเรียน ใบ ใน อ่านให้ถูกต้องนะครับต่อไปสระไอไม้มลายครับนักเรียน สะกดก่อนนะครับรอไอไร รอไอไร มอไอไม มอไอไม อ่านเป็นคำครับ ไร ไร ไม่ ไม่ อย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆนะครับนักเรียนจะได้ออกเสียงได้อย่างถูกต้องและก็รู้จักคำศัพท์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ครูมีชิ้นงานมาให้นักเรียนนะครับได้ฝึกสร้างคำใหม่ นะครับโดยเราจะนำคำที่เราได้เรียนรู้สระเอ สระโอสระแอ สระไอไม้ม้วนและก็สระไอไม้มลายนะครับนักเรียนจะนำคำพวกนี้มาสร้างคำใหม่ สร้างคำใหม่ให้มีความหมายนะครับ ตามความเข้าใจของนักเรียนหรือว่าตามที่พวกเราพบเห็นในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะพบเห็นจากสื่อโทรทัศน์ จากข้อความจากเสียง จากป้ายประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับ นักเรียนสามารถที่จะอ่านและก็เกิดความเข้าใจ สามารถสร้างคำใหม่ได้นะครับสำหรับชิ้นงานในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนไปฝึกสร้างคำใหม่นะครับทำลงในสมุดและก็เตรียมพร้อมส่งครูในช่วงเปิดเทอมครับนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ